ถ้าใครต้องการที่จะลดน้ำหนัก มีตัวเลือกเยอะแยะเลยครับ เอ๊ะเราจะเลือกยังไง
SAIJAISLIM
ใครที่ต้องการลดน้ำหนัก เดี๋ยวนี้เวลามองไปในท้องตลาดว่า เอ๊ะ มีตัวช่วยอะไรบ้าง จะพบว่า โอ้โห มีตัวช่วยมีทางเลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ เอ๊ะ แล้วฉันจะเลือกยังไงดี ผมเชื่อว่าอันนี้เป็น เรียกว่าเป็นคำถามของหลายๆคนเลยล่ะ ไอ้นี่ก็เคลมว่าดี ไอ้นั่นก็เคลมว่าดี ไอ้นี่ก็บอกว่าลดได้เร็ว เห็นผลภายในเท่านั้นเท่านี้ ก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้ ผมแบ่งกลุ่มเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเราแบ่งตามมิติของเวลานะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวช่วยในการลดน้ำหนักเนี่ยจะมีสองกลุ่ม คือลดเร็วนะครับ กับลดแบบยืดยาวและยั่งยืน ลดเร็วเนี่ยเขาก็จะมีการพ่วงเลยว่าเห็นผลภายในเท่านั้นเท่านี้วัน อ่า เห็นผลภายในเจ็ดวันบ้าง เห็นผลภายในสิบสี่วันบ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ถูกใจหลายๆท่านที่รู้สึกว่าโหยไม่ไหวแล้วฉันต้องเอาลงเอาลงเอาลงนะครับ แต่ว่าหลายๆท่านที่เลือกแบบเนี้ยบางทีก็อาจจะลืมไปว่าลงเร็วได้แล้วก็ขึ้นเร็วได้เหมือนกัน เพราะส่วนใหญ่ตัวช่วยแบบเนี้ยเราจ่ายเงินมาปุ๊บ เรามักจะเอาอะไรใส่ปากเข้าไปอะนะครับ แล้วมันก็บล็อกบ้างเบิร์นบ้าง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปเปลี่ยนแปลงกลไกอะไรบางอย่างของร่างกายเรา แต่พอเราเลิกกินสิ่งเหล่านั้น เราก็น้ำหนักขึ้นมาใหม่นะครับ มันแตกต่างกันกับไอ้แบบที่มันเป็นพวกยืดยาวและยั่งยืนยังไง สิ่งที่แตกต่างก็คือต้องถามอย่างนี้ แบบที่เขาแบบว่าลงเร็วเนี่ย เขามาบอกเราไหมครับว่าเราแกล้งร่างกายตัวเองยังไง เราถึงน้ำหนักขึ้น เขามาอธิบายหรือเปล่าว่าพฤติกรรมแบบนี้ทำให้เกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างในร่างกาย แล้วมันจึงทำให้เราอยากกินอยู่ได้ หรือพฤติกรรมแบบนี้ทำให้ร่างกายเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง แล้วกลายเป็นเบิร์นน้อยลง แล้วสะสมไขมันเก่งขึ้นอีก ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พวกตัวช่วยที่บอกว่าเห็นผลภายในเท่านั้นเท่านี้วัน เขาจะไม่ค่อยบอกแบบนี้ครับ เพราะว่าเขาเน้นเอาเร็วเป็นหลัก แต่พวกยืดยาวและยั่งยืนเนี่ย ช่วงแรกอาจจะลงไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ก็จะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเขาเป็นคอร์สที่ เรียกว่าอยากให้เกิดผลในเรื่องของการลดน้ำหนักอย่างยั่งยืน การดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืนจริงๆ คอร์สเหล่านั้นจะต้องอธิบาย ว่าเราอะใช้ชีวิตไม่ถูกต้องยังไง แล้วมันเลยเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรา จึงน้ำหนักขึ้น เขาจะต้องทำให้เราเข้าใจ ว่าเราไม่ยอมดูแลตัวเองดีๆอย่างไร เขาจะต้องบอกเราว่าที่ถูกมันต้องเป็นยังไง สร้างความเข้าใจใหม่ สร้างความคิดใหม่ และสร้างพฤติกรรมใหม่ ฉะนั้นใครที่ต้องการเห็นผลเร็ว ก็ดูเลยครับ ที่เขาห้อยท้ายว่าเห็นผลภายในเท่านั้นเท่านี้วัน ลดได้เท่าไหร่เท่าไหร่ภายในเท่านั้นเท่านี้วัน พวกนี้คือเห็นผลเร็วจริงๆ แต่ใครที่ต้องการผลแบบยั่งยืน ต้องลองดูครับ ว่าคอร์สที่ว่านี้หรือตัวช่วยแบบนี้ เขาอธิบายให้เราเข้าใจมากขึ้นไหม เขาอธิบายให้เรารู้เรื่องอะไรต่างๆที่ถูกต้องมากขึ้นไหม แล้วเขาสอนให้เราทำหรือเปล่า อย่างคอร์ส SAIJAISLIM ของพวกเราที่ดูแลเรื่องของการลดน้ำหนัก แล้วก็ปรับปรุงสุขภาพไปให้คนหลายร้อยคนแล้วเนี่ย เราวิดีโอคอลกันนะฮะ ในตลอด หก สัปดาห์เนี่ยเราจะวิดีโอคอลกันอย่างน้อย สาม ครั้งนะครับ แล้วนอกจากนั้นเราจะมีติดต่อกันทางไลน์ ใครมีคำถาม ใครมีข้อสงสัย ใครมีข้อกังวล ใครจะต้องออกไปกินข้าวมื้อใหญ่ข้างนอก ทุกคนจะติดต่อกันเข้ามา ปรึกษากัน แล้วเราก็จะบอกวิธีบอกเทคนิคว่า อ๋อ อย่างนี้ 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 แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการกินอย่างเดียวอะ จริงๆแล้วเราทำหลายอย่างที่ทำให้น้ำหนักขึ้น แต่ประเด็นคือเราอาจจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นต้องมาเรียนรู้กัน แล้วดูแลชีวิตทุกๆองค์ประกอบ กินอย่างเดียวก็ไม่ได้แปลว่าจะทำให้น้ำหนักลดลงอย่างมีคุณภาพ ออกกำลังกายอย่างเดียวก็ไม่ได้แปลว่าน้ำหนักจะลดเสมอไป แล้วออกกำลังกายบางอย่างไม่ได้ช่วยให้น้ำหนักลดด้วยนะครับ แล้วนอกจากนั้นมันยังมีเรื่องของโอ้ยการดื่มน้ำ การนอนนะฮะ เรื่องอารมณ์ เรื่องฮอร์โมน เรื่องอะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้เวลาเรียนรู้กัน แล้วลองลงมือทำปฏิบัติกัน ฉะนั้นคอร์ส SAIJAISLIM จึงมีหัวใจอยู่ที่การสร้างความเข้าใจใหม่ ความคิดใหม่ และพฤติกรรมใหม่ เพื่อให้ได้น้ำหนักใหม่ หุ่นใหม่ และสุขภาพใหม่อย่างยั่งยืน และนี่คือความแตกต่างของคอร์ส SAIJAISLIM คอร์สลดน้ำหนักที่ช่วยให้คุณลดน้ำหนักและพลิกฟื้นสุขภาพอย่างองค์รวม ใครที่สนใจลดน้ำหนักอย่างยั่งยืน ติดต่อเข้ามานะครับ SAIJAISLIM และสุขภาพดีๆ รอคุณอยู่ สวัสดีครับ
SAIJAISLIM Slim Slim.